Fin Fin Books เรื่องเล่าจากชั้นหนังสือ ตัวหนังสือในวันนี้มาจาก Facebook Fanpage Toffee Bradshaw เช่นเคยค่ะ คุณ Toffee เขียนอะไรไว้น่าสนใจมากเลยนะคะ อย่าลืมไปติดตามกด follow คุณ Toffee ด้วยค่ะ วันนี้ขอหยิบเรื่องหนึ่งมาแบ่งปันกับพวกเรานะคะ Job Crafting เปลี่ยนงานคราฟเป็นงานคราฟต์คุณกำลังทำงานแบบงานคราฟหรืองานคราฟต์ถ้าทำงานแบบสักแต่ว่าทำให้มันจบๆไป ไม่ได้คิดว่าจะทำอย่างไรให้ดีขึ้น สั่งอะไรมาก็ก้มหน้าก้มตาทำตามนั้น ไม่คิดไม่ไตร่ตรอง การทำงานแบบนี้เรียกว่างานครับ ได้ครับเจ้านาย สั่งมาเลยครับ หัวหน้าบอกอะไรก็ดีหมดแล้วครับ การทำงานแบบงานครับทำให้เราไม่ได้พัฒนาตัวเอง ไม่ได้ดึงศักยภาพออกมา ทำแล้วก็จะสูบพลังไปเรื่อยๆ จนเฉาตายในที่สุด แต่ถ้าเราทำงานด้วยความพิถีพิถัน ใส่ใจในรายละเอียด ปรับเปลี่ยนงานให้ดีขึ้นอยู่เสมอ การทำงานแบบนี้เรียกว่างานคราฟต์ เรามารู้จักการทำงานแบบ Job Crafting กันค่ะ Justin Emberg และคณะอธิบายว่า Job Crafting คือวิธีการทำงานที่คนทำงานเป็นผู้ออกแบบงานและปฏิสัมพันธ์กับผู้ร่วมงานให้มีความละเอียดพิถีพิถันด้วยตัวเอง ไม่ใช่การทำงานลวกๆ หรือตะบี้ตะบันให้เสร็จๆไป แต่ทำงานเหมือนกำลังสร้างสรรค์งานคราฟต์ที่ใช้ความพิถีพิถัน ประณีตบรรจง ใส่ใจในรายละเอียด ผสมผสานศาสตร์และศิลป์อย่างลงตัวไม่ใช่การรอคำสั่งก่อนแล้วถึงค่อยทำ หรือเอาแต่ก้มหน้าก้มตาทำงานไปโดยไม่คิดที่จะพัฒนางานให้ดีขึ้น แต่ลุกขึ้นมาทำสิ่งที่ดีด้วยตัวเอง เพราะรู้ว่าทำแล้วงานจะดีขึ้นกว่าเดิม งานที่ทำจึงเป็นงานคราฟต์ที่ละเอียด เพราะทำด้วยใจที่ละเอียดอ่อน คนที่ทำงานแบบ Job Crafting จะมีชื่อเรียกอีกอย่างว่า Job Crafter งานวิจัยของ Justin Emberg และคณะทำการสัมภาษณ์พนักงานที่เป็น Job Crafter พบว่า Job Crafting แสดงออกได้ 3 รูปแบบ แบบที่ 1 มาจากการปรับวิธีการทำงานของเราให้มีความคิดสร้างสรรค์ คิดค้นวิธีการทำงานแบบใหม่ๆขึ้นมา เปลี่ยนแปลงหรือขยายขอบเขตของงานให้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยตัวเอง คุณทอฟฟี่ได้ยกตัวอย่างไว้นะคะ ถึงคุณพ่อของเขาค่ะ คุณพ่อของคุณทอฟฟี่เป็นคุณหมอ เมื่อเวลามีคนไข้มาหา คุณหมอจะใช้เวลากับคนไข้นาน บางทีตรวจเสร็จแล้วก็ยังนั่งคุยต่อ คิดในแง่ธุรกิจ ถ้าลดเวลาตรวจลง ตรวจคนไข้เร็วขึ้น น่าจะทำให้รับคนไข้ได้มากขึ้น อาจจะได้เงินเยอะขึ้นด้วย แต่คุณพ่อของคุณทอฟฟี่ได้เล่าให้เขาฟังนะคะว่า ไม่จำเป็นต้องรีบจนคนไข้รู้สึกว่าหมอไม่มีเวลาให้ จริงอยู่ว่าหมอมีหน้าที่รักษาโรคแต่ต้องไม่ลืมว่าเราไม่ได้รักษาแค่กาย เราต้องรักษาใจของเขาด้วย คนไข้อาจจะมีความไม่สบายใจที่ลึกไปกว่าความไม่สบายกาย เขามาหาหมอเพราะความทุกข์ ทำอย่างไรให้เขากลับไปด้วยความรู้สึกสบายใจขึ้น คนไข้บางคนมาเพราะอาการคลื่นไส้อาเจียน แต่พอคุยกับคนไข้แล้วพบว่าเขากำลังมีปัญหาครอบครัวอยู่ เขาอาจจะทุกข์จนไม่รู้จะพูดกับใครก็เป็นได้ ถ้าได้ระบายออกมาให้หมอฟังบ้างก็น่าจะดีกว่า หมอรีบจ่ายยาแก้อาเจียนให้แล้วแยกย้ายกันไปแถมพออยู่กับเขานานขึ้นอีกหน่อยเขาสบายใจขึ้นมากกว่าเดิม หรือคนไข้ที่เป็นผู้สูงอายุบางคนอยู่กับบ้านก็เหงา นานๆจะได้ออกจากบ้านที เวลามาที่คลินิกก็อยากจะคุยกับหมอให้นานหน่อย อยากให้เขารู้สึกว่ามีคนฟัง มีคนที่สนใจเรื่องราวของเขา การทำงานด้วยการให้ใจและให้เวลาคนไข้ เลยรู้สึกรักในงานนี้ มาแล้วใจเป็นสุข จะได้เอาใจที่เป็นสุขไปรักษากายให้แข็งแรงได้ต่อ จนบางทีคนไข้หายป่วยแล้วก็กลับมาบอกให้หมอชื่นใจ ถึงขนาดตั้งชื่อลูกหลานตามชื่อหมอก็มี แบบนี้คือตัวอย่างของการทำงานคราฟต์ เมื่อเราทำงานให้เป็นงานคราฟต์ เราจะอยากทำงานให้ดีขึ้นด้วยใจที่ดีกว่าเดิม Job Crafting แบบที่ 2 มาจากการสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนที่เราทำงานด้วย จนเกิดเป็นความสัมพันธ์ที่ดี เมื่อเกิดความสัมพันธ์ที่ดี คนที่ทำงานด้วยกันจะมีความสุข และส่งต่อไปยังการสร้างผลงานที่ดี คุณท๊อฟฟี่เขียนถึงพี่ปลั๊กช่างภาพที่คุณท๊อฟฟี่เคารพและเคยทำงานด้วย คุณท๊อฟฟี่เคยถามพี่ปลั๊กว่าถ่ายรูปคนยังไงให้สวย พี่ปลั๊กตอบว่าทำให้คนที่ถ่ายรูปกับเรามีความสุข พอเขามีความสุขเขาจะสวยที่สุด ถ่ายรูปยังไงก็สวย พี่ปลั๊กสามารถเข้ากับคนได้หมดตั้งแต่ผู้บริหารสูงสุด นางแบบ พ่อค้าแม่ค้า วัยรุ่น ผู้สูงอายุ เอาเป็นว่าไม่ว่าจะคนสัตว์สิ่งของพี่ปลั๊กสามารถเข้าได้หมด แม้แต่คนที่ออกปากมาตลอดว่าอาย ไม่ชอบถ่ายรูป ไม่คิดว่าตัวเองสวย พี่ปลั๊กก็สามารถกดชัตเตอร์เก็บภาพออกมาให้สวย และกลายเป็นคนชอบถ่ายรูปได้ขึ้นมาเลยทีเดียว เมื่อไปถ่ายรูป พี่ปลั๊กจะใช้เวลาก่อนกดชัตเตอร์ ในการสร้างความคุ้นเคยกันแบบคุยเฮฮา ทำลายกำแพงให้หมดก่อน พอแบบเริ่มยิ้มมีความสุขเป็นธรรมชาติ นั่นคือช่วงเวลาที่พี่ปลั๊กจะกดชัตเตอร์บันทึกภาพไว้ พี่ปลั๊กบอกว่าโมเมนต์ที่ดีที่สุดในการทำงาน ไม่ใช่ตอนที่รูปออกมาสวย แต่คือการได้เห็นสีหน้าดีใจ ตื่นเต้นของคนที่พี่ปลั๊กถ่ายรูป ตอนที่เขาได้เห็นรูปสวยๆของตัวเอง คำตอบของพี่ปลั๊กทำให้เรียนรู้ว่า หากเราอยากให้งานออกมาดี ต้องทำให้คนที่เราทำงานด้วยมีความสุขก่อน เมื่อพิถีพิถันใส่ใจความรู้สึกของคนที่เราทำงานด้วย งานที่เราทำจะเป็นงานคราฟต์ Job Crafting แบบที่ 3 คือมาจากการมองเห็นคุณค่าของงานที่ทำอยู่ว่าเป็นงานที่มีความหมาย มองเห็นงานที่ทำอยู่มีความเชื่อมโยงไปสู่ภาพใหญ่ขององค์กร ด้วยความระลึกอยู่เสมอว่าเราคือส่วนหนึ่งที่ทำให้องค์กรเติบโต และตัวเราเองก็สามารถเติบโตไปด้วย มีครั้งหนึ่ง คุณท๊อฟฟี่เคยคุยกับพี่รปภ.ที่บริษัท ถามว่าพี่บุญรอดทำงานเพื่ออะไร คำตอบของพี่บุญรอดพี่รปภ.ในวันนั้น ตอบว่าผมเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย หน้าที่ของผมคือรักษาความปลอดภัย ดังนั้นผมจะมาทำงานเป็นคนแรกและกลับเป็นคนสุดท้าย และทำให้ทุกคนมั่นใจได้ว่ามาทำงานแล้วจะมีความปลอดภัย ถ้าทุกคนมาทำงานแล้วรู้สึกปลอดภัยก็จะไม่มีอะไรต้องกังวล ก็จะไปทำงานดีๆให้ลูกค้าได้ แต่ถ้ามาทำงานแล้วรู้สึกไม่ปลอดภัย ข้าวของหาย มีอันตรายในที่ทำงาน ก็คงไม่มีใจจะไปทำงานให้ลูกค้าได้ คำตอบของพี่บุญรอดในวันนั้นช่วยเติมไฟให้คนที่เกือบจะหมดไฟได้เป็นอย่างดี ให้คุณมองเห็นคุณค่าของงานที่คุณทำ งานที่เราทำจะกลายเป็นงานคราฟต์ ในขณะที่เราสร้างงาน งานก็กำลังสร้างเราไปด้วย ทุกวันที่เราทำงานคือการหล่อหลอมตัวของตนของเรา ลงมือทำงานแบบไหน เราก็จะกลายเป็นคนแบบนั้น ถ้าเราทำงานด้วยความประณีต งานก็จะหล่อหลอมให้เราเป็นคนที่ประณีตไปด้วย เมื่อคนคราฟต์งาน งานก็จะคราฟต์คน ท๊อฟฟี่ แบรดชอว์ หากใครสนใจตัวหนังสือดีๆที่น่าสนใจแบบนี้นะคะ สามารถไป follow page ท๊อฟฟี่ แบรดชอว์ นะคะ ใน Facebook ได้เลยค่ะ
มาร่วมเปิดหนังสือหน้าต่อไปพร้อมๆกันกับ Fin Fin Book เรื่องเล่าจากชั้นหนังสือ